สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชะตาฟื้นราชาโชค ลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงชะตาของท่านที่ลัคนาสถิตราศีสิงห์ อันเนื่องมาจากดาวพฤหัสบดีจรจะย้ายราศีจากมีนเข้าไปเดินในราศีเมษ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ และจะเดินปกติในราศีเมษไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นจะเดินผิดปกติไปจนถึงสิ้นปีนะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่งปุ่ม Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์นะคะ หัวหน้าเทวดาประจำตัวเริ่มหายป่วย ออกจากโรงพยาบาลมาคุ้มครองดวงชะตา ได้ฐานานุลาภาอยู่นองเนือง พื้นอารมณ์สดใสขึ้น มีพลังลงมือเป็นเจ็ดปีของการปฏิวัติในเรื่องของงาน เจ้านาย กิจการที่ต้องอาศัยการทุ่มเทอย่างมากมายค่ะ ชีวิตของพวกท่านที่อยู่ในระหว่าง เจ็ด ปีของการปฏิวัติใหญ่ในเรื่องของงานกิจการเจ้านาย รวมทั้งเกียรติยศชื่อเสียงที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นนะคะ ก่อนหน้านั้นส่วนใหญ่พวกท่านโชคร้าย เพราะตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา เทวดาประจำตัวเหมือนป่วย คุ้มครองดวงชะตาแทบไม่ได้ บางคนได้ความผิดในสิ่งที่ไม่ได้ก่อ จนแทบจะถอดใจ หรือมีเรื่องเสียอกเสียใจกระทบกระเทือนอารมณ์อย่างรุนแรง ตามด้วยการได้ลาภชั่ว ซึ่งเกณฑ์นี้ถ้ามองในแง่ดีถึงยังไงก็เป็นลาภนะคะ ซ้ำด้วยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เริ่มปรากฏการณ์ของ สอง ปีครึ่ง ที่ดวงชะตาแตก ชีวิตเหมือนถูกผ่าเป็นสองซีก เกิดเรื่องใหญ่เกี่ยวกับคู่ครอง หุ้นส่วนชีวิตทั้งหลาย รวมทั้งพ่อแม่ หรือเกิดเรื่องถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลได้นะคะ นั้นตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา พวกท่านส่วนใหญ่ชีวิตเหมือนต้องธรณีสาร ถูกเมินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดดูไม่จืดกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ครั้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หัวหน้าเทวดาประจำตัวพวกท่านหายป่วย เดินออกจากโรงพยาบาลอย่างโดดเด่นสุดขีด ราวราชา เพื่อช่วยคุ้มครองดวงชะตาและคานอำนาจดาวร้ายให้ลดลง จึงคาดว่าพวกท่านส่วนใหญ่จะต้องประสบพบเจอดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรก ชะตาฟื้นด้วยพลังหัวหน้าดาวดีระดับราชาโชค สาดแสงคุ้มครองลัคนาได้เต็มที่ ทางโหรเรียกว่าพวกท่านได้ธนูเกณฑ์ สามารถลดความรุนแรงของดาวร้าย ที่ให้โทษดวงชะตาลงได้กึ่งหนึ่ง เพราะเป็นไปตามหลักคานอำนาจดวงดาวที่ว่า แม้ดาวอื่นๆจะกำลังให้ร้ายดวงชะตา หากพฤหัสบดีจรคุ้มครองลัคนาแล้วก็รอดนะคะ ถัดมาโดยตัวของพฤหัสบดีในจุดนี้ให้คุณงามความดีคือ พวกท่านมีโอกาสได้สถานะสำคัญ ได้โชค นั่นหมายถึงว่าสถานะของพวกท่านจะเปลี่ยนแปลงสั่นไหวเป็นระยะระยะ และคงสำคัญมากในระดับราชาโชค เช่น บางคนได้ทุนมาก บางคนได้เป็นตัวแทนหน่วยงานหรือประเทศ บางคนมีคนสนับสนุน หรือได้เรียนต่อระดับสูงไปอีกระดับ บางคนได้ขึ้นระดับบริหาร หรือจากลูกจ้าง ได้บรรจุเป็นข้าราชการ บางคนได้เดินทางหรือใช้ชีวิตแดนไกล หรือว่าลึกลับ บางคนได้ของเก่าเก็บ ได้มรดกเป็นต้นนะคะ ขอให้สังเกตสิ่งที่จะเกิดในระยะนี้ หากเป็นงานจะเป็นทางวิชาการ หรือที่ปรึกษามากกว่าการใช้อำนาจค่ะ ถัดมานะคะ อารมณ์พวกท่านที่เคยเศร้าซึมกระทือที่เป็นมาจะเป็นปีแล้ว จะค่อยๆใสกระจ่างขึ้น คลายความกังวลขุ่นหมอง มีพุทธจริตเกิดในอารมณ์ เกิดวุฒิภาวะ ได้เห็นโลกไปตามความเป็นจริง หรือได้ประกอบกิจทางศาสนา บางคนออกบวชหรือปฏิบัติธรรม ถัดมาคือโชคดีระดับราชาศาสตร์แสงถึงลูก เด็กๆในความดูแล บางคนได้ลูกหรือแฟน รวมถึงการเสี่ยงที่มีเหตุผล ญาติพี่น้อง หรือการเป็นนายหน้าติดต่อสื่อสาร รวมทั้งหนังสือที่แต่งด้วยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายในข้อสุดท้ายก็คือ ด้านร้ายที่อาจจะเกิดกับบางท่าน หากมีระยะที่พฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร ทางโหรถือว่าพวกท่านต้องคาด ที่ชื่อปัสสาวชีโว คงจะหนักเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน ทางชีวิตวุ่นวาย ผู้สนับสนุนกลายเป็นพิษ โชคดีเป็นร้าย ตกจากสถานะเดิม บางคนก็แพ้คดีความเป็นต้นค่ะ และจะต้องไม่ทำผิดระเบียบหรือกฎหมายต่างๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงลัคนาราศีสิงห์ อันเนื่องจากดาวพฤหัสบดีจรย้ายในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะคะ เป็นคำทำนายจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยนั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์ หากท่านไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube โหรฟองสนานจามอนจันทร์ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ